อิสเรียล อดัสซานยาสวิงคิกเทควันโดปะทะอเล็กซ์ เพอเรราสวิงคิกคาราเต้ใครเหนือกว่า นี่คือภาคแรกของอดัสซันยาปะทะกับอเล็กซ์ เพเรราเมื่ออเล็กซ์กะว่าจะสวิงคิกแบบคาราเต้ใช้ส้นเท้าตอกให้หงายไปเลยอดัสซันยาจึงงัดลูกเทควันโดสวนคืนด้วยสวิงคิกกลับไป คือคู่นี้หนักทั้งคู่ถ้าเกิดว่าใครโดนก่อนก็มีสิทธิ์ร่วง ไปดูดิว่าภาคแรกใครเป็นฝ่ายชนะ เรานั้นเริ่มจากนี่เลยสวิงคิกกำลังฝึกซ้อมของอดัสซานยา ส่วน นี่ครับคนกำลังสอนสวิงคิกเอ้าเอ้ยเกือบโดนหัวตกใจ ว้าย โอ้ไม่เป็นไรบอกไม่เป็นไรนี่ กำลังอยู่ในคาราเต้คอมแบทนะครับซึ่งเป็นอีกรายการหนึ่งที่นักคาราเต้ ใส่นวมเล็กแล้วก็ล้มแล้วสามารถซ้ำได้ นะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ฝั่งของ นักคาราเต้อย่าง
击败阿德萨亚，
อเล็กซ์เพเรราไปเวทีคาราเต้คอมแบททำไมนะครับ
被认为他戒掉了所有的毛病，为 P 中拿到了冠军。
แต่ว่า เขาณตอนนั้นเนี่ยติดสัญญาอยู่กับ
仅仅是输给过Levin。
ฝั่งของ Glory ก็คงจะ ไม่ได้ลงแข่งนะครับ อ่ะดูการเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่โอ้โหเอฟเฟกต์ เลื่อนขึ้นไป แล้วมีใครออกมา มาแล
现在出场的是阿。
้ว ฉันมาแล้วจ้า ถอดเสื้อ แล้วก็ ยับโอ้โหคอมโบด้วยหมัด2ครั้งแล้วก็ต่อด้วยลูกเตะ ออกอาวุธต่อเนื่องดีมากเลยนะชิงไหวชิงพริบกันครับ โอ้โหต่อยปุ๊บสลิป ยับปุ๊บสลิปโอ้โหใช้ไหล่ป้องกันเหมือนฟลอยด์นะครับ ถูกพัฒนา boxing ไปไกลมากจริงๆนะในต่างประเทศ ดีครับเตะตวัด จับ ฮุกไม่โดนโอ้ยอัปเปอร์คัตแล้วต่อด้วย ที่ลำตัวดีอเล็กซ์ หวด ยกก่อนนะเอาเฉพาะช็อตอันตรายช็อตที่น่ากลัวนะครับ จริงมีช็อต หลบหลีกสวยๆโดยการใช้สเต็ปเท้าเนี่ย หลายช็อตเลยที่ถูกตัดออกไป สวิงคิกโอ้ยอะไรโอ้สวิงคิกคืนไปคิดว่าจะสวิงคิกเป็นฝ่ายเดียวเหรอ ฝึกคาราเต้มาใช่ไหมนี่ก็ฝึกเทควันโดมาแล้วเหมือนกัน เรียนรู้มาทุกศาสตร์แล้วเหมือนกันนี่ โอ้โห อัปเปอร์คัต โอ้โหหวด มีใครโดนบ้างไหม มีใครโดนบ้างไหม เอาดิ โดนไหม กาดแข็งอ่ะแข็งเหรอแข็งเหรอแข็งเหรอกาดแข็งใช่ไหมนี่ไงแข็ง ซานย่า ยับโอ้โดนเหมือนกันอ่ะ เหมือนรอบนี้ฝั่งของอเล็กซ์จะเริ่มโอ้ยโดน side kick ใส่หน้า อัดขวาไปอเล็กเอาแล้วอเล็กไม่ให้ทำฝ่ายเดียวนะเอาละเอาฮุก ปัง ตามไปเอ้าอัดมาโอ้โหโดน slip แล้วสวนด้วยหมัด cross one two ฮุกขวาฮุกซ้าย ตาม บัง อัดลอดแขนไปนะ แล้ว แหมมวยคู่นี้ แล้ว ขวาไป สับอุ้ยอะไรเนี่ย ฝั่งของ สัญญาเอาแล้ว กะเอานอกนะครับไม่รู้ไปโกรธอะไรกันมานี่ คือสองคนนี้โชคดีมากเป็นกำไรของคนดูที่ เขาเป็นนักสู้ในยอด เรียกว่ายอดนักสู้ในยุคเดียวกัน คือถ้าเกิดว่าเกิดในคนละยุคเนี่ยอาจจะเป็นที่ถกเถียงกันว่าใครเก่งกว่าใคร แต่ว่านี่ พออยู่ในยุคเดียวกันมันได้ดวลกันอย่างเนี้ย นี่คือสองคนที่น่าจะยืนสู้ดีที่สุด เท่าที่โลกมีครับ อัดไป อุ้ย จับ คือแอบจับมาได้นะครับเป็นคิกบ็อกซิ่ง อัปเปอร์คัตขวาขวา อู้จะ หมุนตัวแล้วก็ใช้ท่อนแขนฟาด รัวรัวติดมุมอะติดมุม โอ้โดนบ้างอะ และแล้วผู้ชนะเขาก็คืออเล็กซ์ เพเรรา เหลืออีกไม่กี่วันแล้วนะครับระหว่างชอนกับคาถาซึ่งเป็นกลุ่มชกเสร็จเล่นกล้ามที่ผมได้รวบรวมคนที่เราออกกำลังกายกันเป็นประจำเนี่ยมาลงนวมกันมาฝึกกันแล้วก็เล่นกล้ามเพาะกายแต่ทีนี้ก็เห็นว่ามันสนุกดีพออยู่กันหลายๆคนก็เลยแบ่งทีมแยกกันไปซ้อมเสร็จแล้วก็กลับมาต่อยกันเองก็เพิ่มสีสันให้กับการออกกำลังกายโดยชอนจะปะทะกับคาถาซึ่งวันที่ 20 เดี๋ยวจะลงคลิปให้ได้ดูนะ
การสู้กันระหว่างคนสองคนที่ไม่เคยชกมวยมาก่อน ทีมชอน training โดย มาร์คต้นน้ำ
โอ้ย
ทีมคาถา training โดย นักกล้ามณเดชน์ และ รัชตะ ดีกรีแชมป์เทควันโดระดับชาติ
ส่วนอดัสซานยากับอเล็กซ์ เพเรราคลิปหน้ามีภาคต่อไปและนี่คือคนเก่งคนเต็ม